นี่ครับ หมอเก่ง Channel นะครับ เดี๋ยวพามาชมรีวิวระบบน้ำนะครับแล้วก็เปิดปิดนี่ฮะเครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วก็พักตรงท่อนี้ฮะ 2,000 ลิตรก็เป็น 4,000 ลิตรนะครับจำนวน 2 ท่อนะครับ เปิดปิดน้ำอัตโนมัติครับเรามีวาล์วนะฮะนี่ฮะแล้วก็ต่อท่อมานี้ต่อท่อมานี้สูบจากหนองนี้ฮะสูบจากหนองนี้นะครับ สระหนองนี้ครับเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะฮะเครื่องสูบน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ สูบเข้ามาพักถังตรงนี้นะถังตรงนี้ครับ ถัง 2,000 ลิตรนะครับจำนวน 2 ถังก็เป็น 4,000 ลิตรนะครับ นี่ครับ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  แล้วก็เปิด วาล์วลงมาเลยนะครับ 2 ท่อนะครับ แล้วก็เปิดออกมานี่ ไหลมานี่ เราก็จะปลูกน้ำรอบหนองนี้เลยนะกันแททองคำที่ 5 ครับ แล้วเราค่อยทยอยปลูกไปครับ นี่ครับนี่ครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ รีวิวระบบน้ำนะครับ ที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่ คันแททองคำที่ 5 นะครับ น้ำก็กำลังจวดจวดจวดแล้วครับ เราทำการรดต้นกล้วยนะฮะต้นกล้วยตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ทดสอบระบบน้ำสวนกล้วยใหม่นะครับนี่ครับ ระบบน้ำครับหลังจากเราวางท่อเสร็จแล้วนะฮะเราดูดน้ำจากหนองนี้มาครับหนองนี้ก็มีความผูกพันของหมอเก่งนะครับ เห็นตั้งแต่เด็กเลยนะฮะดูสิครับกล้วยครับกล้วยกล้วยเรากำลังนี่ฮะเปิดวาล์วเลยครับ เปิดวาล์วแล้วก็ทดสอบดูนะครับ น้ำไหลตัวติ้ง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 กล้วยเราเป็นยังไงบ้างนี่ฮะนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ระบบท่อสาย PE นะฮะ โอ้โหกล้วยกำลังงอกงามมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวรออัปเดตไปดูเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชม คันแททองคำที่ 5 นะครับ ที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่ครับนี่ครับนี่ครับ จะได้กินนะครับนี่ครับ เรารดน้ำแบบง่ายๆครับ แค่เปิดวาล์วครับ ระบบน้ำเรานะฮะ ต้นกล้วยหน้าแล้งนะครับ เราต้องรดน้ำดูแลครับ เราก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับรอบๆโคนไปครับ พาดูแต่ละต้นเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ เสียงน้ำไหล ชื่นใจครับชื่นใจ ดูสิฮะดูสิครับ นี่ เดี๋ยวหมอเก่งจะหาต้นมะพร้าวมาปลูกเสริมด้วยนะ ตอนนี้เราเอากล้วยนำร่องก่อนนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงครับ พืชพี่เลี้ยงครับ อ๋อ ท่อแตกไหมฮะ ทำไมมันเปียกครับตรงนี้ครับ ท่อในรั่วครับ น้ำในรั่วเนาะนี่เนาะ โอ้ สวยงามครับสวยงามครับฝีมือจานบานครับพ่อหมอเก่งเองครับเป็นคนวางระบบน้ำนะฮะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเทวาค่ะ หลังจากเกษียณปี 60 61 62 63 เป็นชาวนาเต็มที่แล้วค่ะ ปีนี้ ที่บ้านกุศเถียรนะคะ นาโก ที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่ ปีนี้ได้ข้าวเหนียว 127 กระสอบ อันนี้คือข้าว เจ้า
ปลูกกี่ไร่ครับปลูกกี่ไร่
ข้าวเหนียวปลูก7 ไร่
ข้าวเหนียวปลูก7 ไร่ได้กี่กระสอบ
กระสอบหนึ่งหนัก28 กิโลก็น่าจะได้3 ตันครึ่ง
3 ตันครึ่ง7 ไร่
จ้า
แล้วข้าวนี่แหละครับข้าว
เจ้าปีนี้มันแล้ง ข้าวเจ้ามันแล้ง
ได้เท่าไหร่ครับข้าวเจ้า
นาเสียหายไป ข้าวเจ้าก็140 กระสอบแต่ว่าแบ่งครึ่งกับคนทำได้คนละครึ่งคนละ70 กระสอบค่ะ
แล้ววันนี้เราจะทำแบรนด์เราขายไหมเราจะสีขายไหม
ยังเหนื่อยอยู่
โอ้ยังไม่ได้ข้าวใหม่ข้าวใหม่ได้หรือยังข้าวใหม่
นึ่งข้าว ใหม่วันนี้นึ่งข้าวใหม่ไปหอมหอมอยู่ตรงโน้น
โอ้วันนี้เราจะมากินอะไรข้าวใหม่เรา
มีข้าวใหม่กับปลามันอยู่
ปลามัน
ของหมอสาม
อ๋อเดี๋ยวเราก็ไปกินปลามัน
เราไปลุยโคลนเพิ่งเสร็จกำลังต้มปลามาดูต้มปลา
มาดูต้มปลา ไหนต้มปลาอยู่ไหน
อ่ะข้าวอยู่เอามา
ไปต้มปลาต้มปลา
มาดูหม้อต้มปลาคอใหญ่ ของหมอสามใหญ่
หอมหอมหยังหอมหยังนี่
โอ้ย
ต้มหยังนี่นะ
ต้มปลาขยาย
โอ้ยเดือดปุดปุดปุดอยู่พุ่นนะ
มันเป็นสีข้าวไปเบิ่งว่า
ใส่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 อุ้ย
มากินกับเบียร์น้ำกัน จานเซียนนอนหลับ
บุ้ยปลาคอใหญ่อยู่หน้าได้เลยหน้าไปนี่บุ
นอนพักผ่อน หน้าหมอ้สามกับอัน
ยพุ่นนะ หอมมวยหัวอยู่พุ่นมาเด้อมาเด้อ
พอออกแม่ป่าแปะอุ้ยคุณนะ
โอ้ยพุ่นนะ
ป่าเพิ่นเต็มฝีมือนะปุ้ยนะปุ้ยขึ้นนานมากแต่หน้าบาน
ใส่ละบานโอ้ยหอมมวยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นะปุ้ย นะปุ้ยนานมากเลยนะ
ใส่ใส่เอาถ้วยเท่าขึ้นไม้ดูเท่าขึ้นไม้ดูนี่
ฝีมือนะปุ้ยด้วยนี่ปุ้ยเอ้า
เท่าขึ้นไม้ดูนี่
มาเขากองได้ไหม
พุ่นน่ะบวชบุดบุดดูพุ่นน่ะ
บ่แล้วเอาซ้ำใดมานะปุ้ยประเทศสี่อยู่บ้านแล้วหมอเก่งมา
เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปรุงระบอกปรุงระบอก
ย่าง
เอาหัวขึ้นมาไม้ดูเท่าขึ้นมาไม้ดูน่ะ
เอา ปลาคอใหญ่
พูนเพื่อท่านผู้ชมหมอเก่ง Channel เพิ่นจะกิน
ตัวละกิโล 5 กิโลค่ะตัว
5 กิโลโอ้ยพุ่นน่ะ
สูบน้ำแต่เมื่อวาน
มาเด้อมาเด้อครับมาเด้ออ้าวยายสามทำอะไรครับวันนี้
หุ่น กำลัง
ปิ้งปลาค่ะ
ปลาหยัง
มีหลายปลา
หอยเอามาได้ใส่แล้วมาได้น้องไหนล่ะนี่โอ้ยมาเด้อปิ่งปลาคอ
ปลาคอ ไม่ได้ ไปจับปลา
จีหอยน้ำบ่นี่
มีหอยค่ะที่หอย
หอยหยังน้อนี่
หอยเชอรี่
หอยสลี
หลายหลายหอยเชอรี่มือนี้
โอ้ยคือไปแต่แซ่บแต่ละเมนูเที่ยงเอาเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่เป็นบางส่วนนะ เอาแต่ตัวใหญ่ๆมา
โอ้ยมาเด้อมาเด้อกินอยู่ไสเฮาตอนนี้เฮากินอยู่ไสนี่
เนี่ย เบิ่งที่ละหอยพูดได้ไหนว่ามันสุกเป็นบอนี่ฝา
หอยหยังนี่ เออบ่ยังได้ว่ามันสุก
มันเปิดออก
แม่นบ่ทดสอบบางใหม่ดู
แม่นนั่นเห็นไหม
โอ้มันอ้าปากไปว่าสุกแล้วแม่นบ่นี่นะ
มันอาปากอันฝาละไงมันหลุดอยู่
สุกแล้วบ่มีพยาธิแน่นอนเลยเนาะแบบนี้เนาะกินได้กินได้สุกโอ
แม่น กินได้เห็นไหม้
ยใส่ละปลาคอโอ้ยนะใส่ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่นี่ต้มปลาคอใหญ่ต้ม
ปลาคอใหญ่ต้มมันปลาคอน้อย
ปลาคอน้อยปิ้งมันจังสุกไว
ปิ้งโอ้ มาเด้อมาเด้อใครอยากกินมาเด้อ
มีปลาคอ มีปลาคุณหมอนะคะ
ปลาคุณหมอนั่นก็มีบ่นี่ปลาพยาบาลมีบ่
ปลาคุณหมอค่ะ ปลาพยาบาลบ่มีเดี๋ยว
มีแต่ปลาคุณหมอเนาะโอ้ยหุ่นนะ
มือไม่ ปลาคุณหมอ
แสบมาเด้อมาเด้อ
หอมหอมหอม
หอมห่วยๆเลยเนาะหอมห่วยๆเลยพุ่นนะ
เหลืองเหลืองหอมห่วยห่วย กินกับข้าวไหม้ด้วยค่ะ
แม่นบ่
ข้าวไหม้ค่ะข้าวไหม้ก็หอมหอม
โอ้ย
ต้มปลาคอกับอีกับตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเนาะ
เอามาบางส่วนแค่นั้นเพราะว่าเดือนเมษาเขายัง
บ่ เมษาจะเก็บอีกรอบ
ลุยอีกเพราะว่า
มันกินตม
อาจารย์หมอเก่งมากกว่าท่าน
มาบ่ทันมันบ่บอกกันเนาะ
ก็เลย แบบมาด่วนๆมื้อนี้
เอ
มีแขกมากก็เลยพาแขกมาเที่ยวหน้า
อ ครับครับมาเด้อมาเด้อข้าวเที่ยงเด้อยายคำพูน
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
กินได้อยู่บ่จีหอยอะนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
จีหอยเชอรี่
จีหอยเซรีเป็นไงจีหอยน่ะ
หอยเชอรี่
ที่หอยโข่งก็มี
หอยโข่งบ่
โอ่งก็มีหอยเชอรี่สีทองค่ะ
กินยังไงน้อกินยังไงน้อมันไข่บ่
หอยเชอรี่สีทอง
ตอนนี้มันห่อนอยู่
มันไข่อยู่บ่มันไข่อยู่บ่
เดี๋ยวมันห่อนอยู่
มันห่อนอยู่กินบ้านใดค่ะ
เดี๋ยวเอาแนวมากิน
ใจเย็นๆกันอีกสัก
ใส่ต้มปลาคอใหญ่กินได้อยู่บ่แม่ใหญ่
โอ้
ไม่ไงกิน
โอ้ยตักบังดูตักกินบังดูหนังเอาคือมีตอนปลาแดกยังนี่
ตักมือกันนะแม่ โอ้
ประแดกแท้มาจาก
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกแท้โอ้ยพุ่นนะ
จกจากไห สดๆโอ้โหนี่ฝีมือนะคะกับปลา
นี่ฝีมือ
ฝีมือแสบแสบบ่แสบบ่
โอปอว่าไงปอ
แถบปอ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยหมอเก่งไปกินน้ำกันเด้อบานเด้อ วันนี้ก็อยู่ที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวมะพร้าวนะฮะหลังจากเรากินปิ้งปลาเสร็จแล้วฮะ ปิ้งปลาจี่หอยเสร็จแล้วเรามารีวิวดูมะพร้าวรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ หมอเก่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวิธีดูมะพร้าวแก่ดูยังไงครับ จำไม่ได้ว่ามันออกแซงตอนไหนครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บกินชมรสชาติไปเลยดีกว่านะครับตามมาเลยครับ โอ้ยมันอยู่สูงเอาไม่ถึงเลยอ่ะเอาไม่ถึงเลยเอาบ่หอนเลยมันก็อยู่สูงแต่ว่าเฮ็ดจังไดดีวะ โอ้ยเอาไม่แสมาต่อยวะน้อเฮ็ดจังไดบานนี่น้อ ก็มีผู้ช่วยแล้วครับบันไดนะขึ้นบันไดเลยครับขึ้นบันไดเลยนี่ฮะ เราจะเอาทั้งแซงเลยนะครับมะพร้าวครับมะพร้าวครับ นี่ครับเราจะตัดเอาทั้งแซงเลย จะหลุดหรือยังครับเอ่ย โอ้ยหล่นลงไปเรียบร้อยแล้วฮะมะพร้าวครับแซงนี้ก็น่ากินนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับรสชาติ ยายกี่วันนี้ครับเราจะมารีวิวอย่างบักพร้าวห้องมันบ่
ชื่อผ้าบักข้าว
พามาดูปาดดูรูปปาดดูแสบบ่แสบมาดูปาดมาดูบักพร้าวสดๆจากต้นเลยนี่เนาะ เอามาดูแกบ่แกบ่เอาอุ๊บ
ป่าใส่ว่าเป็นว่า
พอดีพอดีเนี่ย
พอดีพอดีพอดีบ่ เออเอา
ล้างดีกว่า
เป็นตะแสบด้วยนี่เนาะ หอมมาเนาะบัดเนาะมาหลุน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 บักพร้าวเฮา รีวิวรสชาติบักพร้าวเฮา โอ้ เดี๋ยวหาแก้วมาใส่ก่อนเด้อมาดูอุ้ยอุ้ยแก้วบ่ตึงบ่อุ้ยน้ำเอาใส่แก้วใส่แก้ว พอดีพอดีพอดีเทใส่แก้วดู เทใส่แก้วดูเทใส่แก้วดู จะแสบบ่จะแสบบ่เฮามาดูมาดูมาดู โอ้ยเอา เดี๋ยวโอ้ยอุ้ยน้ำไหลเลยเนาะยายกีเนาะ อีกแก้วหนึ่งดู โอ้ อุ้ยน้ำมะพร้าว ไม่ไงไม่ไงซิมมึงดูนี่ซิมมึงดู <laughs> เอาน้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวนี่ไม่ไงปลูกกันนี่ต้นนี้นะ
เอามาหลายเดือนเขาเอากิน
เอาจังมีน้ำมันมีนวลหรือบ่
มีแล้วมีแล้วเอาไม่ไง
เอาไม่นะปุ้ยเนี่ยไปเอามาบดแป้งลูกไปบ้าง
เอาไม่ไงไม่ไงเออเดี๋ยวเอาบดแจ้งบอจะไปเก็บกินข้าวก่อนอ่ะซิมเลยไม่ไง
เอามาบิดเด้อจังสันเด้อ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เด้อเดี๋ยวเอาไปอีกเป็นน้อยไปอีกลงไปในน้ำ
โอ้ยหวานหวาน
หอมอยู่บ่
หวานหอมพร้อม
โอ้ยเอาเบิดแก้วดู
โอ้ยมันสิกินเบิดบ่ล่ะ
บ่เบิดบ่ <laughs> เออ
โอ้สุกพอดีครับเนื้อแก่พอดีนะครับน่ากินเลยนะครับเนื้อมะพร้าวครับ
เอายายกีมันเป็นหยังอันนี้ยายกี เพาะหยังนี่นะ
เพาะกล้วย
โอ้ยเพาะกล้วยดีอุ้ยกล้วยมันจะพันหยังแน่ล่ะนี่
อันนี้พันธุ์ เล็บมือนาง
เล็บมือนางน้ำว่าตัวนี้
น้ำว่า
น้ำว่าอุ้ยทางผลกับแมนตี เพาะได้ขายจากบาทละได้ขายจากถุงละอาทิตย์นี้เฮา
อาทิตย์นี้
ขายจากต้นแล้ว
เด็กขาย15ถุง
อ้าวบ่
ได้เงิน100
เฮ็ดทีละหน่อยตีนี่นะเฮ็ดทีละหน่อยบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดคู่มือ
โอ้เฮ็ดทีละมื้อเนาะ
มือละ 10 มือละ10 นอ10 นอ
มื้อละ10 นอ10นอ10นอก็ได้เลยตีนี่นะ โอ
10 นอ้
สุดยอดสุดยอดยายกีเฮาเนี่ยเพาะบักพร้าวก็มีที่บักพร้าวนี่
มะพร้าวก็มี
โอ้บักพร้าวขายในบักพร้าวเฮา
มะพร้าวขาย3 นอ100
3นอ100กล้วยเฮาล่ะกล้วยเฮาล่ะ
กล้วยนอละ30 บาท
นอละ30 บาทพอให้น้ำยางดีเลยเนาะเอาหอดทีเลยเลยเด้อนี่เนาะเออ
หอด อัน เอาไปปลูกไปมันก็ซึมขึ้นมาโหลดบ่หาแต่ว่า มันต้องเหี่ยวซะก่อนคันเฮากลเอาไปโหลดอันนี้พร้อมสิยกขึ้นรถได้เลย
พร้อมยกขึ้นไปปลูกได้เลยรับรองสวยงามแน่นอนเนาะออร์แกนิกแท้ๆเลยนะเนี่ย
รับรอง ได้กินได้กินได้กิน
ได้กินแน่นอนเลยยายกี
โอ
นอแถวเลยเล้ยเป็นบ่นี่
ตื่นขึ้นมายังมื้อเช้ายายกีกัน ตั้งหม้อข้าวไว้ยายกีก็มาสับเอานอ
ข้างหมอเขาไว้ดีให้ระวังเขาสูงเขากับมาขุดเอาโลดตี
มาขุดเอา
มือละ 10 นอบ่
มือละ10 นอ
ใส่นอเฮานอไหนนอโอ้ยดินบ่แกนบ่ดินน่ะ
บ่
ดินบ่แกนเนาะเออพุ่นน่ะหลากหลายเลยกล้วยเฮาแบบ
พอเอาไปแล้วยังมึงเว้นมายายกีกะ
ใส่
จัดการเอา
หุ่มเนาะมันบ่แดดได้เนี่ยเนาะบางแน่นี่เนาะกล้วยสวนกล้วยเฮานี่
ถุง
ไอออกเครือออกนี่เฮาก็เอาไปขายได้เนาะ เฮาขายนอบ้านเฮาขายนอใส่ละนอโอ้ยคุณไปมันเบิดละบ่
ใครอยากได้นอก็ได้ใคร
นอไปใส่เบิดละนี่นะโอ้ยตัวนี้มันคือคอหักวะนี่
คนไปปลูก อ๋อสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วตัดไปกินทั้งข้อหักข้อหักข้อหักมาเป็นหยังตัวนี้ข้อหักโอ้นอมันแถวนี้ก็คูดไปขายเลยเนาะโอ
อ้าวเป็นเงินเป็นทองไปเบิดแล้ว
้ ได้เป็นเงินเป็นทองบักคุ้งก็
ถือว่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วได้เงินก็สำเร็จ
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนี่ เฮ็ดมือละเฮ็ดทีละหน่อยเนาะ
เฮ็ดคู่มือคู่มือ
เฮ็ดคู่มือคู่มือสม่ำเสมอ
หลังจากเกี่ยวเขาแล้วนี่
เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวเขาแล้วก็มีเวียกเฮ็ดตลอดเลยดิ
จัดเลย เขาแล้วก็ได้หารายได้อีกว่าแม่นว่าสิทาตะขายเขาเห็นว่ามันถือก็ ขายกล้วย
ขายกล้วยได้น้ำ
ขายกล้วยขายบักฮุงสุก
เฮามีน้ำก็ปลูกได้เบิด
ขายหนอมัน ขายหนอกล้วยขาย ใบกล้วยแล้วบัดนี้
ห่วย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 ต้นนี้คือโคโลขวางทางเข้านี่บ่ค้ำมันบ่นี่
โอ้
โอ้ยหอมทองหอมทอง
เป็นยัง หอมทองหอมทอง
อ่ะเป็นยังไงทางนี้เฮา กล้วยทางนี้เป็นได้บ่น้อกล้วยทางนี้เฮาขายนอเนาะ
นี่ นั่นเพราะว่าเดี๋ยวผ่าตัด เสียเดี๋ยวก็จ้องให้เจ้านี่
ใส่เครือใดมาจองให้ฮะ
นี่
โอ้พี่บอโอ้นี่บอ
จ้องไว้นี่ เอาผ่าเอามากั้นเอาไปให้เจ้า
ใส่สุกละตีต้นนี้นะ
บ่ได้จุกละเอาโลดบ่
บอมาดูอยู่อาทิตย์หน้าก็ได้อาทิตย์หน้าก็ได้มันตึงๆก่อนนี่สิแซ่บเด้นี่หอมทองเนาะของยายกีเนาะ
บ่
ออร์แกนิกแท้ๆเลยเด้นี่โอ้ยหอมทอง เป็นในทางผลเท่าครับกับทดลองระบบน้ำนะครับคันแททองคำที่5ที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ